สวัสดีค่ะทุกคน แนะนำตัวที่ครอบกันนะคะ วันนี้แนะนำ3แบบนะคะ แบบแรกเลย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีพนักพิงให้นะคะ ตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีโต๊ะ มีพนักพิงอยู่แล้วนะคะ ป้องกันเตาบิ่นเตาแตกนะคะ เพราะว่าแม่พิมพ์จะไปวางบนเนี้ย วางบนแท่งเหล็กตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้กับพิมพ์หมุนนะ ใช้กับพิมพ์ธรรมดานะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะมีพนักพิงให้ เห็นไหมคะ จะเป็นพนักพิงให้เลยนะสำหรับใครที่ไม่มีโต๊ะมีพนักพิงตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้กับพิมพ์ธรรมดาเหมือนกัน ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ครอบถ่านนะ ครอบถ่านนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้กับพิมพ์หมุน เพราะว่าเนี่ยเขาจะเจาะรูไว้ให้ตรงนี้ไว้สำหรับใส่แม่พิมพ์หมุนนะคะ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนได้เลยนะคะนะ ให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลือกเลยนะ แบ่งปันความรู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ